สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ยันมารุ่น EF ห้าหนึ่งสี่ MU ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซลสี่สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สองเพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรานะคะ รถแทรกเตอร์ยันมารุ่น EF ห้าหนึ่งสี่ MU แรงรอบจัดพร้อมจัดหนักทุกสนามสำหรับคันนี้สินค้าใหม่นะคะ จดทะเบียนปี หกสิบ ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสิบ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนมาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่จากค่ายนาซานะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าของใหม่จากนาซาและด้านหลังคันนี้ค่ะ เราใส่เป็นผานพวนหกใบยี่สิบสี่บัวสิบเอ็ดของใหม่จากค่ายนาซาเช่นกันนะคะ เรียกว่ารถสภาพสวยจัดอุปกรณ์ใหม่ให้ครบชุดสำหรับยันม่าห้าสิบเอ็ด แรงคันนี้ จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆ ยางคู่หลังเป็นยางคู่เดิมนะคะ ยางเดิมคู่ตัวสภาพงามๆ ยางคู่หน้าตัวนี้หนูจัดยางใหม่ใส่ให้นะคะสำหรับ ห้าหนึ่งสี่ MU ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ แทรกเตอร์ยันมารุ่น ห้าสิบเอ็ด แรงตัวแมนยูตัว limited คันนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์สวยๆเดิมๆค่ะ นี่เลย ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมนะคะ จุด mark ต่างๆยังอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถสภาพสวยๆจัดแบตเตอรี่ใหม่ใส่ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ ห้าสิบเอ็ด แรงจากค่ายยันม่านะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์สวยเดิมมากๆนะคะ รถสวยนะคะ ชั่วโมงทำงานน้อยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวหนูพาดูชั่วโมงทำงานค่ะ รถจดทะเบียนปี หกสิบ ชั่วโมงทำงานนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยหกสิบ ชั่วโมงค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เก้าเกียร์เดินหน้า เก้าเกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัว ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ บริเวณเบาะนะคะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆ ตัวหลังคางามๆค่ะ รถเช็คสภาพเรียบร้อย พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ยางงามๆทั้งสี่เส้น ด้านท้ายก็สวยๆนะคะ พี ที โอ พร้อมใช้ค่ะ เกาะตัวโรตารี่นะคะ เกาะตัวตัดหญ้าได้เลย กับสินค้าใหม่ของเรานะคะ แทรกเตอร์ยันมารุ่น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ เอ็ม ยู คันนี้ จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ ตัวรถพร้อมอุปกรณ์ใหม่ สอง ชิ้น ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ